สวัสดีสู่คนสุท่านนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้สิมาเว้าเรื่องราวของหนังเรื่องคายอ้อละพี่น้อง เพราะไอ้เพชรเองก็ได้ลงไปหลายคลิปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บอกว่าเพิ่นได้ไปฟิตติ้งนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่ามันอลังการในความรู้สึกนะคะพี่น้อง ในความรู้สึกของแอดเพชรเอง และที่สำคัญก็คือบอกเลยว่าพ่อๆแม่ๆ FC เองก็จะมีความอลังการเกิดขึ้นในใจเช่นกัน เพราะว่าหยัง เบิ่งดู มื้อวานนี้ไปฟิตติ้งนะคะพี่น้อง มีพระเอกสามคนพี่น้อง สามคนสามวงพี่น้อง เจ้าของวงนะคะ ได้มาถ่ายทำ ได้มาฟิตติ้ง เสื้อผ้าหน้าผม เรื่องราวของหนังเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง พร้อมกันนะแหมพี่น้อง เพิ่นก็ได้ลงมาให้เฮาเบิ่ง โอ้โห อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งพระเอกวัดศิวดลเด้อพี่น้อง พระเอกวัดศิวดล โอ้ หน้าตาเขาธรรมดาเด้อ พระเอกเฮานะคะ ต้องบอกพระเอกเฮาตัว เพราะว่าไอ้เพ็ญตามสาวน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> หาลางคนก็ไปตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเพิ่นก็มาฟิตติ้งคือกันเมื่อวานนี้นะคะพี่น้อง เห็นบ่ พร้อมกันเลยเด้ และที่สำคัญก็มีนกพงศกรอีก เบิ่งดูพี่น้อง เจ้าของวง นกพงศกร เจ้าของวงอีหยังก่อพี่น้อง จังซั่นตัวบ่ตามเพิ่นหลายเนาะพี่น้อง เสียงวิหค โอ้ยหนอ เฮ้อ จะแม่นเนาะ พ่อน้องอาอายเนาะ ให้บอกว่าสามคนสามท่าน เอา พระเอกวัดนี่ถือว่าเป็นตัวแทนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ สามวงเลยเด้พี่น้อง สุดยอดบ่ พระเอกแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า อยู่ในใจของพ่อๆแม่ๆ สู่ผู้สู่คนอยู่แล้ว พ่อๆแม่ๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องมีพระเอกวัดอยู่ในใจอยู่แล้ว วัดศิวดลนะคะพี่น้อง นั่นคือหนึ่งในดาราที่จะไปแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้อง แล้วบัดนี้บอกเลยว่า FC รอคอยอยู่นั่นก็ประมาณ 2 ล้านกว่า รอคอยติดตามรับชมนะคะพี่น้อง เฉพาะของวงสาวน้อยนะคะ และพร้อมกันนี้บัดนี้ก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นนี่บอกเลยว่าบ่แม่น FC ของเพิ่นเฉพาะวงหมอลำเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกิจการอีกเยอะแยะมากมาย บ่ว่าจะเป็นร้านกาฟงกาแฟโน่นนี่นั่นที่เพิ่นเปิดแต่ละร้านแต่ละร่วงแต่ละสิ่งแต่ละแนวที่ลาวเฮ็ดอยู่หั่นนะคะ บอกเลยว่าทางหลังของบิ๊กบอส เอิ้นว่าจั่งใด บอสบิ๊ก <laughs> <laughs> ก็บ่น้อย พี่น้องคิดเบิ่งเอา นี่ขนาดยกตัวอย่างแค่สองคนสองท่านนะ สามคนกับพระเอกวัดนะ ยังเหลืออีกท่านหนึ่งก็คือนกพงศกร นกพงศกรนี่ก็ถือว่าเป็นวงหมอลำที่บอกเลยว่าบ่แม่นน้อยพี่น้อง ถือว่าเป็นวงขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็บอกเลยว่าเพิ่นมีน้องอ๊ะอาย บอกว่า FC น้องอ๊ะอาย FC นกพงศกรก็บ่ได้น้อยนะคะ ขี่ๆ ก็บ่ต่ำกว่า 2 ล้านขึ้นคือกัน ลองมาคิดภาพเบิ่งพี่น้องบาดนี้ นี่ขนาดว่าวันที่เพิ่นไปฟิตติ้งนะคะพี่น้อง เพิ่นก็รวมตัวกันแบบบอกเลยว่า มีความรักใคร่กันทุกวงพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่เฮามองเห็น เอิ้นว่าเป็นการร่วมนะคะ สร้างพันธมิตรร่วมกัน
ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เขาเอิ้นว่าขวัญใจมหาชนก็ว่าได้พี่น้อง ทุกสาขา ทุกหน่วยงาน ทุกวง บอกว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สามารถดูได้ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ พี่น้องนะคะ เฮาต้องมาคอยเบิ่งว่าบทนั่นนะคะพี่น้อง พระเอกของเฮา พระเอกของในใจของแต่ละผู้ละคนแสดงเป็นหยังจังใดนะ บ่แม่นแต่มีแค่สามท่านนี้เด้อพี่น้อง แอดเพนเองก็ได้ลงไปให้แล้วหลากหลาย พ่อครูแม่ครูชั้นครูบาอาจารย์เพิ่นก็เข้ามาร่วมแสดงนำกันอีก เยอะแยะมากมายนะคะ ให้บอกว่าเปิดตัวดารายังเปิดบ่ทันหมดอยู่ตอนนี้พี่น้องนะคะ แล้วพร้อมกันนี้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง เพิ่นได้ตระเตรียมมาเป็นปีแล้วพี่น้องเนาะ เฮาสิเฮ็ดหนังฟอร์มยักษ์ บอสโจลาวสิเฮ็ดหนังฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ มันก็ต้องใช้เวลาในการผลิตงานจักหน่อยนะคะ ซึ่งเริ่มต้นจากผู้กำกับนะคะ เปลี่ยนผู้กำกับใหม่พร้อมก็เลยซ้ำเริ่มต้นใหม่คือกัน เริ่มต้นหมดซุแนว บ่ว่าจะเป็นบทเป็นตอนเป็นโน่นเป็นนี่ แต่เพิ่นประกาศแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะเปิดกล้องกองถ่ายวันที่ 11 12 ธันวาคมนี้นะคะ อยู่ที่วัดบางปิ้งนะคะพี่น้อง ซึ่งมีท่าน สท.จันทร์เป็นผู้ดูแลในตรงนั้นนะคะ ท่าน สท.จันทร์เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่จะมาเข้าแสดงหนังนำเด้พี่น้อง เพิ่นมีฮอพร้อมพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาฮอมาร่วมเฟรมมาเข้าฉากนำอีกพี่น้อง อุ้ย สุดยอดนะ บักคักนะคะพี่น้อง เนาะ ฉะนั้นแล้วคอยติดตามพี่น้อง แล้วก็ข่าวใหม่ล่าสุดอีกนะคะ อีหล่าน้อยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาราได้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นดารา ให้บอกว่าเป็นดารานำผู้หนึ่งเลยล่ะนะคะพี่น้อง ถึงอาจจะไม่ได้แสดงเป็นนางเอก แต่เราก็ไม่รู้ว่าบทน้องจะเป็นยังไงแบบไหนนะคะ น้องก็เข้าทำการแสดงนำ เพราะตรงนี้คือจุดเริ่มนะคะ ผู้อำนวยการสร้างก็คือพ่อโจ บอสโจ ยมนินทร์นะคะพี่น้อง หรือว่าเป็นเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นผู้ก่อร่างสร้างความคิดตรงนี้ อยากจะแสดง ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมา นะคะเพราะแต่ว่าได้ชื่อว่าเป็นคายอ้อบาดนี้ก็เอาไม่อีกพี่น้องค้นหา ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นเข้าใจเรื่องคายองค์คายอ้อไปไปมาเลย กลายเป็นหนังฟอร์มยักษ์ ยักษ์อีหลีอ้อหลอพี่น้อง จนในที่สุดตอนนี้บอสโจก็บอกว่าทุ่มทุนสร้างไปแล้วนะคะร่วมกันกับหมู่อีกสองคนสองท่านนะคะ พี่น้องนะคะบ่ว่าจะเป็นเสี่ยเล่บ่ว่าจะเป็นเสี่ยหมูหยองนะคะ พี่น้องได้มาร่วมกันซึ่งเป็นหมู่กันนะคะ แล้ววันนี้เพิ่นก็ประกาศอีกว่าอีหลาน้อยเฮานี่ก็ร่วมหุ้น พี่น้องลงทุ่มทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ร่วมกับพ่อโจด้วยพี่น้อง นั่น เห็นไหมคะนี่คือจุดดีเด้อพี่น้องอีหลาน้อยทั้งแสดงทั้งเป็นผู้ร่วมสร้างนำพี่น้องเฮาบ่สนับสนุนลูกสาวจะไปสนับสนุนผู้ใดแม่นบ่พี่น้องตั้งแต่บ่มาร่วมหุ้นก็สิไปเบิ่งอยู่แล้ว <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ถ้าบอกว่าลูกร่วมหุ้นไผไผก็อยากให้ลูกมีกำลีกำไรดีบาทนี่แม่นบ่ล่ะนี่ล่ะเขาเรียกว่าจุดดีจุดเด่นนะคะ พี่น้องจุดดีจุดเด่นของพ่อลูกคู่บุญเลยล่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยพี่น้อง รอติดตามรับชมนะคะ พี่น้องนะ ท่านใดที่รับรู้แล้วก็บอกต่อๆกันนะคะ พี่น้องวันที่ 11ให้ไปร่วมเข้าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้เนาะพี่น้องเนาะไปเข้าฉากกับอีหลาหน่อยก็แล้วกันนะคะ ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อท่านใดที่บ่ท่านได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนนะคะ ท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอีหลาหน่อยหรือจังใดแบบใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ พี่น้องบอสโจกับอีหลาน้อยเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ